สวัสดีครับนี่ในเมืองสตูลนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบิ๊กซีตำบลคลองขุดนะครับไว้เนี่ยว่าน้ำท่วมจังเตี้ยนะครับเพราะว่า ระบายไม่ทันนะครับฝนตกหนักอย่างแรงนะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์นะวันจันทร์วันที่สิบสี่นะครับสิบสี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ นี่ฝนตกหนักอย่างรุนแรงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีนะครับอ่ายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวอีป้าไปเล่เรื่อยๆเนี่ยนะครับอ่าหน้าบิ๊กซีตอนนี้หน้าบิ๊กซีเนี่ย เลยตาโอ้ยยาต้วมเกี่ยวกับพี่น้องเออ เลยต่างซ้ำแยก คิดว่าเหมือนกับน้ำคลอง นี่บนน้นนะครับ ไม่ก็มาในโซนในโซนนี้น้ำท่วมไม่แล้ว นี่รถกระบะเลยแต่ขนาดว่าทุ่งเลวนะน่ามีแกก้าวเครื่องไป และนี่ก็เป็นมรสุม อ่าที่ปกคลุม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปากซอยสิบเจ็ดนะครับตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับเห็นว่าน้ำท่วมน้นจังหูเม็ดเหลวนะครับ อ่าท่วมไป ครึ่งล้อรถยนต์เลวนะครับ ลองเลยแต่มีปากซอยสิบเจ็ดกับ ปากซอยสิบเจ็ดนี่ถุงเริ่มทุกนะครับ ถุงเริ่มทุกตะวันตก น้ำท่วมเกิดว่าแกถึงเครื่องรถเก๋งเลย อ่าด้วย นี่เกพายุปาดปันนะ นี่ก็เป็นแนวเรียนพอซ้อนนะครับน้ำท่วมไม่ความว่าระบายไม่ทันนะครับ ไม่ก็มาใช้แนวเรียนพอซ้อนจนถึงหน้าถุงเริ่มนะครับตะวันตกนี่ ท่วมนักเลยนะครับ นี่ตอนนี้นะครับฝนเริ่มหยุดแล้วเบาๆแล้วแล้วก็เล็กเดียวนี่เขตนี่น้ำท่วมต้องเป็นนะครับแต่ว่าไอ้ใต้อะไรไม่ตันนะครับนะ มันตกนักเหลือเกินครับ เดี๋ยวอีพาไปเล่เต้วเต้วเอินกันมั่งอันนี้เป็นไส้ข้างโรงพักนะครับเรียกว่าน้ำที่ท่วมโลรถเร็วนะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไส้หน้าโรงพยาบาลนะครับเห็นว่าไส้โรงพยาบาลในความลดผ่านเร็วนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นค่าประจำน้ำท่วมเดี๋ยวตอนนี้น้ำเริ่มระบายลงได้ลุยเร็วนะครับ นี่จะมีเจ้าหน้าที่คอยโบกรถให้ไปทางซอยจนผู้ว่าแทนนะครับ ไส้นี่คือไส้เจ้าประจำนะครับแต่ว่าก็ระบายเร็วท่วมเร็วแล้วก็ระบายเร็ว รถนี่สั้นจนไม่ได้นะครับตอนนี้เขาห้ามสั้นจนอยู่นะครับ เขาให้ไปทางทางอื่นแทน ตอนนี้นะครับสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายได้ดีนะครับเจ้าหน้าที่ก็ดูแลอย่างดีนะครับนี่ในเมืองสตูลนะครับ